แหละนะคะและก็สมาชิกเพื่อไทยหาว่าตีรวน ไปที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไปทำไมที่แพ้ชวนตีเรียนผ่านสื่อมวลชนไปยังพี่น้องที่อยู่ทางบ้านชาวอ่างทองทุกท่านไม่ใช่เพราะในอดีตท่านมองคนเสื้อแดงและสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันต้อยต่ำเนี่ยเป็นคนเหมือนก้าวร้าว ไม่ใช่นะครับวันนั้นเราไปถามพรรคว่า พรรคเพื่อไทย วันนั้นคุณสัญญากับเราไว้อย่างไรให้คุณทำโพลใช่ไหม เราก็รับแล้วทำไมคุณไม่ปฏิบัติตามเราไปพูดในประเด็นนี้นะครับนั้นเราขอแก้ข่าวนะครับเราไปทวงความยุติธรรมกับพรรคเพื่อไทยเราไม่ได้ไปก่อกวนใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ นั้นช่วยขยายข่าว ได้สนับสนุนนายโยธินเปาอินพร้อมด้วยสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วพรรคเพื่อไทยก็ทำโพลเรียบร้อยแล้วนายโยธินเปาอินได้อันดับหนึ่ง อีกคนหนึ่งได้อันดับสองแต่วันนี้ พรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์นะครับตบัดสัตว์ก็หมายถึงว่า เหมือนหลอกลวงนั่นแหละพูดคำนี้คงไม่ผิดอะหลอกลวงเอาที่สองมาเป็นที่หนึ่งใช่ไหมครับพี่น้อง มันจึงเกิดความรู้สึกว่าถ้าวันนี้ระหว่างพรรคเพื่อไทย กับคนเสื้อแดงอ่างทองทั้ง7อำเภอมันน่าจะเดินไปด้วยกันยากแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง เราต่อสู้กับความยุติธรรมมา ถูกไหมครับ ฉะนั้นสื่อมวลชนที่รักทั้งหลายและพี่ เราสู้ในหลักการเราสู้กับความไม่ชอบธรรมเรามีเหตุ ขอยืนยันและย้ำประเด็นนะครับว่าการลงครั้งนี้ นายโยธินได้รับคะแนนความนิยมจาก อันดับหนึ่งของพรรคเพื่อไทยในจังหวัดอ่างทองแล้วพรรคเพื่อไทยเป็นคนตบัดสัตว์เอง แล้ววันนี้ ถูกไหม เนี่ยแล้วบอกว่าเราต้องขืนผมไม่อยากจะเผาบ้านตัวเองแต่ถ้าเกิดบ้านมันไม่ดีเราก็เก็บเสื้อผ้าลาใช่ไหมพี่น้อง ไปหาผัวใหม่หาเมียใหม่ดีกว่า อยู่ไปก็แย่นะวันดีคืนดีใช่ไหมครับมันหลอกลวงเรา นะ ขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ ประเด็นที่หนึ่ง
เสด็จ ชนะสูสี มันจึงเป็นปัจจัยที่ประกาศชื่อโยธินไม่ได้ ถ้าแบบนี้ไม่เรียกว่าชนะแล้วจะเรียกว่าอะไร ชนะนิดชนะหน่อยมันก็ ทำตัวเป็นเผด็จการซ่อนเรียกซ่อนลูก ทำให้ถูกเป็นผิดทำให้ผิดเป็นถูก ปากว่าตาขยิบ ปากปลาใส่น้ำใจเชือดคอ ตรงนี้พวกเสื้อแดงอ่างทองรับไม่ได้ เพราะเสื้อแดงต้องการความยุติธรรมถูกต้อง และไม่ชอบสองมาตรฐาน และที่เราไปหน้าพรรควันนั้นเราไม่ได้ไปก่อวอร์ดไทย บอกว่าจะแลนสไลด์ทั้งแผ่นดิน แต่ถ้าผู้บริหารในพรรคทำตัวเป็นเผด็จการซ่อนลูก แลนสไลด์ทั้งแผ่นดินอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่ที่จะเกิดขึ้นแน่ๆคือไฟลามทุ่ง เพราะได้ข่าวว่าพี่น้องเสื้อแดงหลายๆจังหวัดภาคอีสานภาคกลางและปริมณฑลก็โดนถูกกระทำย่ำยีเหมือนคนอ่างทองเหมือนกัน แต่พวกเขายังไม่ออกมาต่อต้านเหมือนคนอ่างทอง เพราะคนอ่างทองมันทนไม่ไหวแล้ว เลยต้องออกมานำร่องก่อน ของที่จะเกิดแน่นอนคือไฟลามทุ่งไม่ใช่แลนสไลด์ ตราบใดที่ผู้บริหารในพรรคเพื่อไทยทำตัวเป็นเผด็จการซ่อนลูกพวกเรารับไม่ได้ดูถูกคนเสื้อแดงย่ำยีจิตใจคนเสื้อแดงถีบหัวส่งคนเสื้อแดงต่อไปนี้คนเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยจะไม่ร่วมสังฆกรรมเป็นอันขาด เพราะฉะนั้นฝากไปถึงผู้บริหารของพรรคด้วยว่าถ้าขืนยังทำตัวเป็นเผด็จการซ่อนรูปอย่างนี้จะมีคนออกมาต่อต้านเหมือนคนที่จังหวัดอ่างทองอีกหลายๆจังหวัด ค่ะเดี๋ยวมีก๊อกสอง
ทำ อย่างเงี้ยคุณไม่ควรจะอยู่กับพรรค ทำอะไรเห็นใจพวกเราบ้างภาษีตาสาพวกแม่ค้าพ่อค้า คุณทำอะไรไปสไลด์ที่ไหนเราไปกันทุกที่ที่เราไปกันได้ แต่คุณไม่เคยเห็นหัวพวกเรา พวกเราขอฟ้าบาทวันนี้ พรรคเสื้อแดงก็จะเป็นเสื้อแดงของพวกเราอยู่ในใจ แต่จะไม่มีพรรคเพื่อไทยอยู่ในใจพวกเราต่อไปแล้ว วันนี้ขอจบสิ้นกันที เราสู้เราทนเราทำมาเพื่อพรรค10 กว่าปี จนบ้านช่องไม่มีจะอยู่กันแล้ว เฮียเสียต้องไปอาศัยใต้ถุนบ้านเขาอยู่ ก็เพราะทำงานให้พรรคแต่พรรคเคยเห็นหัวใครมาแล้วดูแลกันบ้างไหม นี่นะเป็นความอัดอั้นของพวกเรา เพราะฉะนั้น ขอให้พรรค คิดพิจารณาตัวเองก็แล้วกันว่าพวกเราที่ทำกันวันนี้ทำถูกและทำผิดที่จะคว่ำพรรค คว่ำบาตรไปเลย ทักษิณเคยพูดเอาจิ๋มเคยพูดเอาไว้ว่าทักษิณคือผัวอีจิ๋ม สู้เพื่อทักษิณแต่ต่อไปนี้ ผัวก็ผัวเหอะไม่ดีก็หาใหม่ ขอบคุณ
เอาคนแพ้มาลง เอาคนแพ้มาลง โพอย่างนี้เป็นโพที่ พรรคยืนของเสื้อแดงก่อน เดี๋ยวคนโยธินเนี่ยเขาจะไปยังไงเรื่องเขาไปบอกโยธินแล้วแต่คุณเลยตัดสินใจเอา นะครับเขาจะอยู่บ้านหรือจะไปพรรคอื่น ถ้าเขาไปพรรคอื่น เป็นอำนาจการตัดใจของเขา เราก็สนับสนุนเขาตั้งแต่แรกเราก็ต้อง ดันเขาต่อไป นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้เรามาแถลงข่าวคว่ำบาตรพรรคเพื่อไทย แล้วเดี๋ยวเราต่อไปเราจะนัดอีกทีใกล้เลือกตั้งว่า เราจะกำหนดท่าที จะของเสื้อแดงเราเนี่ยหรือมวลชนที่รักประชาธิปไตยเนี่ย เราจะ กำหนดท่าทีของเราเป็นอย่างไรอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ รออะไร
จะหาว่า เสื้อแดงเครียด เป็นรัฐบาลและก็ต้อง สวัสดีพี่น้องแดง เพราะเสื้อแดงพวกเราเนี่ย
วันนี้เสื้อแดงอ่างทองของเรา
มันถูกปิดกั้นมาตลอด
ก็ได้นัดมาแถลงข่าวเพื่อคว่ำบาตรพรรคเพื่อไทย
และวันนี้เนี่ย ได้ประจักษ์แล้วว่า ฝ่ายเผด็จการนั้นพ่ายแพ้ประชาธิปไตยอย่างยับเยิน
ที่พรรคเพื่อไทยไม่รักษาสัญญา นะครับว่าใครแพ้
สร้างความวิบัติให้กับประเทศเราอยู่ใน
ใครชนะโพให้ลงเขตหนึ่งใครแพ้ให้ลงเขตสอง
ขณะนี้ นะครับในวันนี้
นะครับ
พี่น้องเสื้อแดงอ่างทองที่รักทั้งหลาย
เป็นความขมขื่นของพี่น้องชาวอ่างทองมาก ในฐานะผมคนเสื้อแดงเนี่ย
และพี่น้องประชาชนชาวอ่างทอง
ก็จะ
นะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่
ยืนยันว่า
คำพูด
ไม่พอใจพรรคเพื่อไทย
ที่เราจะพูดต่อไปนี้เราจะรักษา
แล้วเราก็จะไม่สังคนากับพรรคเพื่อไทยต่อไป
ไม่มีประมาทพรรคเพื่อไทย
คือวันนั้นวันสุดท้ายพวกผมได้ไปพรรคเพื่อไทยนะ
หรือกรรมการพรรคคนใดท่านฟ้องร้องเอาผิดได้เลยนะครับ
เพราะผมได้ข่าวว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย
เรายินดี
จะเสนออีกคนหนึ่งที่แพ้โพลเนี่ย ไปลงเขตหนึ่งแทนโยธิน
แต่วันนี้ หลักฐานนั้นอยู่ในมือเราหมดแล้ว
ทั้งที่พรรคเพื่อไทยประกาศว่าใครชนะโพลคือโยธินให้มาลงเขตหนึ่ง
นะครับแต่ละเรื่อง ที่เราจะเล่า ดังต่อไปนี้นะครับ
ใครแพ้ให้ไปลงเขตสอง
เรื่องที่หนึ่งที่เราจะพูดวันนี้เรื่องเกี่ยวกับโยธินเปาอิน
วันนั้นมีคนส่งข่าวมาว่าเอ้ย เขาจะ เอาคนนี้ที่แพ้โพลเนี่ยลงเขตหนึ่งนะ
นะครับขณะนี้ปฏิเสธ
พวกผมก็เอาเสื้อแดงไปกัน
ที่จะ ไม่ลงพรรคเพื่อไทยแล้ว
ไปก็เขาก็ไม่กล้าเสนอต่อเขาก็ชักเรื่องกลับ
สอง เรื่องคนแดงอ่างทอง
ปุ๊บบอกเดี๋ยวพรรคขอพิจารณาใหม่
ไปที่พรรคเพื่อไทย เขาบอกว่าไปสร้างความวุ่นวาย
พิจารณาใหม่ปุ๊บเขาก็ยืนยันคำเดิมว่าจะเอาคนแพ้ลงเขตหนึ่ง
ก่อกวน ที่แพ้ชวนตี
แต่ทำนองเนี้ย
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสะเทือนใจเดี๋ยวเราจะเล่าทีละเรื่อง
คือถ้าวันนั้นผมไม่ไปเนี่ยเขาจบไปแล้ว
เอาเรื่องโยธินก่อน
อันนี้ผมเนี่ยคุณโยธินเนี่ย
พี่น้องติดตามผมนะครับ
เป็นที่คาดหวังของคนเสื้อแดงและคนอ่างทองว่า
ในจังหวัดอ่างทองของเราเนี่ย ท่านก็ทราบอยู่แล้ว
โยธินเนี่ยเขาทำงานต่อเนื่องมา 3 ปี
มันเป็นที่ติดกัน
ตั้งแต่เขายงนายกอบจ.
นะครับเป็นมิติหนึ่งทางการเมือง
มาเขาไม่หมดสองเสด็จเนี่ย
ผมไม่ไปพูดเพื่อที่จะ
เขาก็ขอบพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนมาตลอด
ให้ร้ายและเสียดสีใครพูดในประเด็นของเรา
นะเราตลอด นี่ผมก็เห็นด้วยกล้าความตั้งใจที่เขารักประชาชนจริง
ที่อย่างนี้นะครับพี่น้อง
ก็แกนนำเสื้อแดงเนี่ย
โยธินเปาอินเนี่ย
ก
เขาลงสมัครนายกอบจ.
็ไปขอร้องเขาว่าเฮ้ยลงเขตหนึ่งอ่างทองหน่อยเพราะเขตหนึ่งอ่างทองเนี่ย
นะครับ เขาสู้นะครับเราในฐานะที่เป็นแดง
คุณทำพื้นที่มาต่อเนื่อง ก็อยากให้เขาเป็นตัวแทนเพื่อไทย
อ่างทองและสมาชิกเพื่อไทย
ผมก็เอาชื่อโยธินเนี่ยประวัติโยธินเนี่ย
ก็เห็นเราก็เชิญแดงอ่างทองและสมาชิก
ไปเสนอพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยก็รับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ย
ทราบ
ทั้ง7 อำเภอเลยนะครับมีพยานหลักฐานหมด
ก็ผ่านการจัดกองจากคณะกรรมการมาตลอด
มาที่บ้านผมนี่แหละ
จนกระทั่งเขาไป
นะครับที่โพธิ์ทอง
ทางอีกคนเนี่ยเขาไปผ่านตรงไหนไม่รู้ผมไม่รู้
ถามว่า การเลือกตั้งสสในครั้งนี้เนี่ย
เขาก็เอาอีกคนเนี่ย
เราเอาใคร เป็นตัวแทนของแดงอ่างทองและสมาชิกพรรคเพื่อไทย
มาลงแข่ง ก็ท่านก็รู้อยู่ต่างคนต่างหาโฆษณาทั่วไป
ก็หลายคนด้วยกันยกขึ้นมานะครับผมคงไม่เอ่ยชื่อเพราะอยู่ไม่มีสิทธิ์ได้แก้ตัวนะครับ
ก็โอเคไม่ว่าการประชาธิปไตย ผลสุดท้ายพรรคไม่รู้จะเลือกใคร
ก็ในที่สุดก็ลงที่โยธินเปาอิน
ก็เอางี้ทำโพลดีกว่าใครชนะให้ลงเขตหนึ่งใครแพ้ให้ลงเขตสอง
นะเราก็ไปทาบทามโยธินเปาอิน รวบรัดตัดตอนนะ
นี่ผลโพลออกมาชนะ
ไปรวบรัดตัดตอนก็คือไปทาบทามคุณโยธินเปาอินเลย
โยธินกลับไม่ได้ลงเขตหนึ่ง เอาคนแพ้ไปลงมาลงแทน
คุณโยธินตอนแรกเนี่ย
นะ
ไปใหม่ๆเนี่ยยังไม่มีมติของแดงอ่างทองสมาชิกพรรคเพื่อไทยเขตอ่างทองเนี่ยเขาก็คัดค้านกัน
เนี่ย ผมกับพรรคเพื่อไทยแต่ผมจะไปประท้วงผมไม่ไปแล้วอายเขา ผมมาสู้มาแถลงข่าวดีกว่า
แบ่งรับแบ่งสู้นะครับบอกว่า
เพราะว่ามาแถลงข่าวบ้านเมืองบ้านเรา
ผมไม่มีปัญหาหรอก
มันก็ได้ข้อยุติเหมือนกัน
แต่ขึ้นอยู่กับพี่น้องชาวพี่น้องเสื้อแดง
อันนี้เราไปพักเนี่ยพี่น้องที่มาเนี่ยเขาก็ต้องเสียค่ารถค่าเรือกันเอง
อ่างทองและก็สมาชิกพรรคเพื่อไทยและพี่น้องชาวอ่างทองบางส่วนเนี่ย
เหมารถตู้เหมารถเตอร์กันไป
จะให้การต้อนรับผมขนาดไหนถ้าให้การต้อนรับเนี่ย
เขาไปด้วยความจริงใจเขาไปด้วยรักโยธินจริงๆ
ผมก็พร้อม ที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของ
เขาไปด้วยรัก เพื่อไทย
ชาวอ่างทอง
อยากให้เพื่อไทยปักธง
ทั้งมวล
ได้อ่างทองได้สักเขตหนึ่ง
นะครับพี่น้องเรื่องเป็นอย่างนี้ในที่สุดเราก็นำหลักฐานตามกระบวนการเลยนะ
แต่พรรคเพื่อไทยก็จะบัดกลับ นะครับ จะบัดกลับ ไม่เอาตามที่สัญญาไว้ว่าใครชนะโพให้ลงเขตหนึ่งใครแพ้ให้ลงเขตสอง
เรื่องแรกคือเรื่องโยธินก่อนนะครับเรื่องที่สองเรื่องเสื้อแดงของเรา
นะครับ
เราก็ทำตามกระบวนการนำรายชื่อ
ตามนี้ ครับ
ที่โยธินตอบรับแล้วนะครับและพร้อมได้นำหลักฐานมาให้เราแต่วันที่ไปเนี่ยโยธินไม่ได้ไปขาดแล้วจากการเป็นฝ่ายการเมืองและผมก็กลับไปสมัครต่อก็คืออดีตประธานจังหวัดพรรคเพื่อไทยประจำจังหวัดอ่างทองนั่นแหละฉะนั้น คนพูด พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ในที่สุด เราก็หลักฐานต่างๆไปมอบโดยเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยสมาชิกเนี่ยไปมอบให้กับพรรคนะครับเป็นครั้งที่สองอีกประวัติทั้งหมด นี้ทำท่านะครับตอนแรกมันก็มีผู้แข่งขันแต่ผู้แข่งขันแต่ละคนเนี่ยเขาก็ถอยไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้พรรคเนี่ยมีกระบวนการสรรหานะครับมีกระบวนการสรรหานะผมก็ไม่เอ่ยชื่อตรงนี้นะ พรรคเขาบอกว่าสรรหาระดับจังหวัดเนี่ยเลือกแล้วคือโยธินเปาอินคือหนึ่งสมาชิกสองคนเสื้อแดง แล้วขั้นที่สองเขาจะสรรหาระดับประเทศคือภาคกลางเขามีคณะก็ตกลงแล้วว่าก็มีการแข่งขันกันอีกในที่สุดเขาก็เลือกโยธินเปาอินเป็นตัวแทนนะเขตที่หนึ่งนะเขตที่หนึ่งของอ่างทองเพราะมีสองเขต มันก็มีอย่างนี้ ว่า หนึ่งก็เรียกอะไรอ่ะ ตีเขาข้างเดียว นะครับเขาบอกว่า เขาก็เสนอชื่อเมื่อเป็นอย่างนี้พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเมื่อมีการแข่งขันจะตกอยู่กับใครครับมันตกอยู่กับชาวอ่างทองถูกไหมครับ และอีกคนหนึ่งนะครับเป็นเจ้าของบ่อทรายนั่นแหละนะไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะ เขาก็แข่งขันกันโดยมาถามคนอ่างทองตามวิธีทางของพรรคเพื่อไทยนะไม่ใช่ว่าเราทำกันเองในที่สุดคะแนนนิยมโยธินมาอันดับหนึ่งวันนี้มติบอกว่า ตอนแรกตกลงว่าถ้าใครได้คะแนนอันดับหนึ่งจะต้องลงเขตหนึ่ง และคนได้คะแนนอันดับสองก็ไปเขตสองนี่คือสัจจะที่พรรคการเมืองและผู้สมัครสองคนเนี่ย ตกลงกันแต่วันนี้โยธินได้อันดับหนึ่งได้ความนิยมนะพี่น้องนะพี่น้องชาวอ่างทองเนี่ยเขารู้ว่าเป็นยังไงในที่สุดพรรคก็เบี้ยวใช้คำว่าเบี้ยวนะกับเอาที่หนึ่งเอาที่สองมาทำที่หนึ่งที่เรื่องที่นี้นะที่เหตุมันเกิดเพราะในกรณีอย่างนี้ เรื่องที่สอง ถูกดังเลยครับ ยังไงฮะเราจะไป
ฮะ พรรคเพื่อไทยไง
นั่นละถือไว้งั้นละให้ใครถืออีกคนนึงดิ
เอาเชิญเลยฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไอ้ของแป๊บหนึ่ง จะได้ไม่เราดอกไม่จัน เราจะได้เห็นนะครับว่า เราพูดไปแล้วนะครับสองเรื่องที่บอกเมื่อกี้นี่แหละฮะผมพูดไม่ซ้ำประเด็นแล้วก็พูดไม่ซ้ำกันนะคือไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยนะครับเป็นความอัดอั้นตันใจวันนี้เนี่ยเรา มีความจำเป็นจะต้องให้เห็นพรรคแลนด์สไลด์เนี่ย ให้กลายเป็นไฟลามทุ่งอย่างที่คุณแหม่มพูดเมื่อกี้นะครับขอยืมวาทกรรมไม่ใช่แลนด์สไลด์ต่อไปคือไฟลามทุ่งและ แดงทุกจังหวัดที่ไม่รับความเป็นธรรมจะออกในสภาพแบบนี้หรือเปล่าแต่ท่านจะเลือกพรรคเพื่อไทยหรือไม่เลือกเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับเราไม่ได้มาทำเพื่อที่จะทำลายพรรคเพื่อไทยแต่ก็เรากำลังจะสอนนายกทักษิณนะครับว่านะครับคุณดูแลลูกน้องคุณให้ดีอย่าทำร้ายพวกเราซ้ำแล้วซ้ำอีกครับเอาฮะ เตรียมยังไง
ดัง
อธิษฐานนะครับขอให้ พรรคเพื่อไทยนะครับ อย่าได้เป็นแลนด์สไลด์ขอให้มึงเป็นไฟให้เกิดไฟลามทุ่งนะครับและให้พี่น้องเสื้อแดงทั้งประเทศออกมารักษาสิทธิ์ของเราเพราะเราต่อสู้
ให้ตาสว่างให้พี่น้องเสื้อแดงตาสว่าง
ให้ตาสว่างและรักษาสิทธิ์ของพวกเรา
พรรคเพื่อไทยไม่มีความจริงใจต่อคนเสื้อแดงทั้งประเทศ
ที่ว่าให้กลับบ้านนะไม่ใช่บ้าน เป็นต้นไม้ใหญ่ๆแค่ต้นเดียวลมพัดมาทางไหนแค่เอ็นไปทางนั้น
โอเคนะ
ไม่ใช่บ้านเลย
เอานะ
ค่อยๆเทคว่ำเลยเทที่พื้นแล้วคว่ำเลย
ตักน้ำเพิ่มขวัญละกันชาติ
ความเลย ความเลย ความไปเลย
เอาเสื้อเลย
เหยียบได้ไหม
เดี๋ยวเอาเสื้อ
ไป โยนเหยียบได้ไหม
บาดไว้บน บาดไว้บน
ที่เผาไปยังแจ้ง
บาดไว้บน
เอาทิ้งเลย
มาเอาเสื้อ
เลย
มาเลย
ก็ไม่ไหม้สิเอาที่แห้งๆเอาที่แห้ง
เอาวางตรงนี้ดิ
เดี๋ยว
วางตรงนี้
ไม่เอาเสื้อเปียกเอาเสื้อเปียกไว้ตอนนี้
เดี๋ยวไม่ไหม้ถัง100 ลิตรไปถัง200 ลิตรไปเอง
กับพรรคเพื่อไทยไม่มีความยุติธรรมให้กับคนเสื้อแดง
เอ็ม
เอาความบนเลยความ
ถังน้ำมันด้วยเหรอ
เผาไหม เผาไหมจะเผาต้องเอาตัวแห้ง
ไม่เหลือเยื่อใย
เผาเลยเผาเลยดิเผาดิเอาไฟอยู่ไหน
เขาถ่ายมารวม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะฟั่มบาทนะครับเขาเรียกว่าเผาและฟั่มเลยนะฮะถือว่า ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้กับพวกเรานะครับ
เดี๋ยวกำลังเอาเสื้อไปจุ่มน้ำมันอยู่แป๊บนึง เดี๋ยวใจเย็น
พี่น้องความเลยครับ
เอานะครับ1 2 3
เอาขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว
เอาพอกันที แล้วไปอยู่พรรคไหนเนี่ย ไม่ต้องเหนื่อยกันแล้ว เสื้อแดงยังเหมือนเดิม แต่อุดมการณ์ต่างคนต่างเดิน
เสื้อแดงอ่างทองจงเจริญ อ่างทองจงเจริญ เสื้อแดงอ่างทองจงเจริญ ไทย ไทย ไทย
ใครอยากจะเผามาโยนเลย
จุ่มน้ำยัง เอาเส้นใส่ที่
อันไหนได้ ต่อไปนี้ คุณแหม่มบอกว่าไม่ใช่แลนสไลด์จะเป็นไฟลามทุ่งนี่คือวัฒกรรม ของแม่ค้าขายหมูอ่างทอง แดงอ่างทอง
พวกแม่ค้าพ่อค้าตาสีตาสาทั้งหลาย
ครับ
เร็วเร็วเร็วรถ
ผม นี่ครับ เสื้อแดงอ่างทอง
เสื้อแดงอ่างทองเผาทำไม
ขอค่าจากการจากพรรคเพื่อไทยนะครับ